เวียนมาอีกแล้วจ้า เวียนมาอีกแล้วจ้า ปอยเหลินสิบเอ็ด ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะ ปีนี้ก็จัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง หก ตุลาคมนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาเที่ยวชมกันได้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ วันนี้แม่ทัศน์ก็จะพาเที่ยวชม ไปช็อปไปชมไปชิมกันนะคะ ว่าข้างในงานมีอะไรให้บ้างดูนะคะ โอ้โห แต่ที่แน่ๆนี่คือของกินเพียบเลยนะคะ มีเยอะแยะ แล้วก็รู้สึกว่าปีนี้คือร้านค้าเต็มมากเลยค่ะ จัดเต็มจัดใหญ่มาก แล้วก็มีทั้งตลอดแถวตลอดแนวสายนี้เลยนะคะ เต็มไปทุกร้านเลยนะคะ ทุกคนดูตามนะคะ นี่ใครยังไม่มานะคะ โอ้โห ดูได้เลยนะคะว่า โอ้ตัดสินใจล่วงหน้าไว้เลยนะคะ ว่าเราจะไปซื้ออะไร นี่ เสื้อผ้ารองเท้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน วันนี้เราก็มากับพี่กีตาร์และน้องเนเน่ตามเคยเลยจ้า พี่กีตาร์ก็นำดิ่งดิ่งดุงดุงไปเลยนะคะ นี่เป็นร้านเสื้อผ้าที่สวยงามมากเลยนะคะ ชุดกระเป๋า โอ้โห ของเยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคน โอ้โห เราต้องพกตังไปเยอะๆหน่อยนะคะ นี่ของกินโดนัท โอ้ ของกินของใช้กิฟต์ช็อปก็มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่น่าจะพาไปจนสุดซอยนี้เลยนะคะว่ามันจะยาวไปถึงไหน ลุยกันไปเลยค่ะ ดูกันไปยาวๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเรามาถึงโซนนี้นะคะ บอกเลยว่าถูกใจเด็กๆและวัยรุ่นมากเลยค่ะ นั่นก็คือโซนของเล่นนั่นเองค่ะทุกคน นี่นะคะ สุดทางนี่ก็คือของเล่นทั้งหมดเลยนะคะ โซนท้ายๆนี้นอกจากจะมีของเล่นแล้วนะคะ ยังมีของทานเล่นเยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคนดูค่ะ น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ